โอ้โห สุดท้ายไอ้เจ้าติเอโก้เทเซล่าก็กลายเป็นชาวต่างชาติที่คนเขมรรักที่สุดจนได้ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ อย่าลืมถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนาก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องของไอ้เจ้า ติเอโก้เทเซล่าหรืออีกหนึ่งในนามที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือแสนจันฤทธิ์กุลนั่นเอง โดยไอ้เจ้าแสนจันฤทธิ์กุลคนนี้นะครับถือว่าเป็นนักมวยที่จอมแสบอีกหนึ่งตัว เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมาศึกษาหาความรู้ที่ประเทศไทยในตอนนั้นเนี่ยเดินทางมาเรียนมวยไทยแล้วพอเรียนมวยไทยมีชื่อเสียงขึ้นมานิดนึงก็ได้ทำการเปิดสอนมวยที่ประเทศไทยเรานะจ๊ะเพียงแต่ในช่วงที่ทางไทยกับกัมพูชามีปัญหากันเรื่องเกี่ยวกับซีเกมที่กัมพูชาดันบรรจุกุนขแมเอาไว้เป็นกีฬาอีกหนึ่งชนิดแล้วก็อ้างว่ากุนขแมนี่แหละเป็นต้นตำรับของมวยไทยก็เลยทำให้ในตอนนั้นทางไทยเราเนี่ยจัดการแบนไม่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้และนับจากวันนั้นจนจวบถึงวันนี้กุนขแมกับมวยไทยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมเวทีเดียวกันได้ ในเวลาเดียวกันนั่นแหละที่ไอ้เจ้าติเอโก้อยู่ดีๆก็พลิกลิ้นจากปกติสนับสนุนมวยไทยอยู่ดีๆก็กลายมาเป็นสนับสนุนกุนขแมแบบ 100% ซึ่งก็น่าจะเป็นจากผลประโยชน์นั่นแหละเพราะในช่วงนั้นเจ้าตัวก็รวยขึ้นมาผิดหูผิดตากันเลยทีเดียวแถมได้สัญชาติขแมแบบเป็นคนเขมร 100% อีกต่างหากแต่ด้วยการที่เป็นคนไม่รักดีไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่น่าจะได้ดีหลังจากที่เทหัวจิตหัวใจให้กับกุนขแมเขาก็ทำธุรกิจอะไรไม่ดีเลยนะครับเนื่องจากค่ายมวยที่เปิดที่บราซิลก็เจ๊งไม่เป็นท่าไม่มีฝรั่งมาสนับสนุนเนื่องจากพวกเขารู้จักแต่มวยไทย แต่เดียโก้แกก็ไม่ยอมแพ้ได้มีการออกมาไลฟ์สดขอรับบริจาคจากคนเขมรอย่างต่ำๆก็ขอเพียงคนละ$1เท่านั้นซึ่งการขอรับบริจาคก็ถือว่าเป็นมุกคลาสสิกที่แกใช้อยู่อย่างสม่ำเสมอณปัจจุบันนี้ก็ขอรับบริจาคมาแล้วถึง3ครั้งซึ่งณปัจจุบันนี้เจ้าตัวก็พักอาศัยอยู่ที่กัมพูชาแล้วก็ยังคงทำอาชีพเป็นเหาฉลามคือเกาะคนกัมพูชาหารับประทานไปวันๆแล้วก็อ้างว่าที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะเขาต้องการจะเผยแพร่กุนขแมให้กับชาวต่างชาติได้รับรู้ ซึ่งก็เป็นอันถูกอกถูกใจคนกัมพูชากันทั่วประเทศ เพียงแต่ทว่าในช่วงหลังๆมันดันมีนักมวยหัวโล้นอีกคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งเหมือนกัน แต่คนนี้จะเป็นนักมวยสัญชาติพม่านะครับที่ชื่อว่าเดฟลูดาสซึ่งไอ้เจ้ามวยพม่าคนนี้ณปัจจุบันก็เดินทางเข้ามาหากินที่กัมพูชาเหมือนกันนิสัยใจคอก็ดูเหมือนจะคล้ายๆกันด้วยนะครับมีการไฮไลท์กับมวยไทยเพื่อที่จะขอสัญชาติเป็นคนเขมรแต่ว่าตอนนี้ไอ้เจ้าเดฟเนี่ยยังไม่ได้สัญชาตินะ และมันก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับนักมวย2คนนี้จากชาวกัมพูชา ว่าสรุปแล้วนักมวยฝรั่ง2คนนี้มีใครที่จงรักภักดีกับคนเขมรจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่เดินทางเข้ามาหากินในบ้านของพวกเขากันแน่ ซึ่งมันก็เป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนกัมพูชาค่อนข้างมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้และสุดท้ายนะครับล่าสุดความคิดเห็นออกมาเป็นเอกฉันท์เป็นที่เรียบร้อยว่าสรุปคือไอ้เจ้าเดียโก้เทเซล่านี่แหละที่รักกุนขแมร์ของพวกเขาจริงๆโดยมันมีสื่อเขมรเจ้าหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้พวกเขายังคงสนับสนุนแสนจันฤทธิ์กุลแบบ 100% เนื่องจากเขาเป็นฝรั่งที่รักเขมรอย่างแท้จริงลองคิดดูสิเคยมีฝรั่งคนไหนที่เสียสละให้กับคุณขแมร์แบบเขาบ้างหรือเปล่ามันไม่เคยมี และขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับเขาแน่นอนมันก็มีคนเขมรออกมากดไลค์รวมถึงแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมด และหลายๆคนก็คอมเมนต์ออกมาในทิศทางเดียวกันคือคิดเหมือนกับสื่อเจ้านี้คิดนั่นเองว่ายังไงซะดิเอโก้ก็ทำเพื่อกุนขแมร์ของพวกเขาและรัฐบาลของเราตัดสินใจถูกแล้วที่มอบสัญชาติกัมพูชาให้กับเขาอะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับดิเอโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะเดินทางออกจากกัมพูชาทุกเมื่อ เนื่องจากล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งจะโพสต์ข้อความออกมาโอดครวญ ว่าเขาต้องการที่จะอยู่ที่กัมพูชาเพื่อที่จะช่วยโปรโมทกุนขแมร์ให้กับชาวต่างชาติได้รับรู้แต่ในตอนนี้ไม่มีสปอนเซอร์คนไหนที่สนับสนุนเขาเลยซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้เขาคงจะต้องเดินทางออกจากประเทศกัมพูชาแน่นอนซึ่งหลังจากที่โพสต์เอาไว้ประมาณนี้อีกวันหนึ่งนะครับแกก็ได้งานในทันทีนะรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ในรายการ MMA ที่ทางกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดเป็นปีแรก ซึ่งเป็นการจัดครั้งที่2นะครับส่วนถ้าจะถามว่าครั้งที่1ใครล่ะที่เป็นคนจัดก็คือพี่ไทยเหล่านี้เองและปัจจุบันนี้เทเซล่าก็ยังคงรับงานโปรโมทกุนขแมร์อย่างต่อเนื่องซึ่งก็น่าจะได้รับเงินสนับสนุนก้อนโตจากทางรัฐบาลกัมพูชานั่นแหละพอหลังจากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์รายการ MMA ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์รายการวิ่งการกุศลของกัมพูชาต่อในทันที โอ้โหนะก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่ากัมพูชาเขามีวิ่งการกุศลด้วยนะ แล้วใครจะมาบริจาคครับเนี่ย แล้วหลังจากที่วิ่งการกุศลเสร็จนะครับ ก็รับงานต่อในทันที เป็นเหมือนกับครูฝึกสอนเดินทางไปฝึกสอนตามโรงเรียนต่างๆด้วยนะ เรียกได้ว่าแค่โพสต์ว่าจะเดินทางออกจากกัมพูชาครั้งเดียวเนี่ยก็ได้งานมาทำแบบทันใดทันทีเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่ทางสื่อกัมพูชาเขาได้ออกมาฟันธงว่า น่าจะเป็นในเจ้าเดียโก้เทเซล่านี่แหละที่จงรักภักดีกับกุนกะแมของพวกเขาจริงๆ คนเขมรพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าผมเห็นด้วย 100% แสนจันลิศกุลเขาเสียสละเพื่อศิลปะการต่อสู้เขมรจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดียโก้เทเซล่าคุณคือซูเปอร์ฮีโร่ของคนเขมรทำหน้าที่ของคุณต่อไป ฉันซาบซึ้งมากและจะสนับสนุนคุณ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการอุทิศตนให้กับศิลปะการต่อสู้ของเขมรและชาติเขมรของเราไม่มีฝรั่งคนไหนเคยทำมาก่อน โปรโมเตอร์มวยของเขมรหรือว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆในเขมรควรที่จะให้งานกับเขาให้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแสนจันลิศกุลคุณรักและสนับสนุนกุนขแมร์ของเรา ขอบคุณมากๆกับความรักที่แท้จริง คุณช่วยปกป้องศิลปะการต่อสู้ของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะสนับสนุนแสนจันลิศกุลเสมอ เขามีหัวใจที่เป็นเขมร เขาทำทุกอย่างเพื่อกุนขแมร์ของเรา หลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ ที่เอาคอมเมนต์ไปฟังแค่นี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคือเอียนนะครับ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยมีเป็นร้อยคอมเมนต์เลยนะ และทุกๆคอมเมนต์เนี่ยก็คือจะอวยไอ้เจ้าแสนจริตกุลนี้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับเนี่ยโอ้โหหัวจะปวด ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วน่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นะอยากจะบอกว่าจริงๆในตอนนี้เนี่ยแสนจริตกุลน่าจะกำลังเล่นละครฉากใหญ่เลยนะครับและคนกัมพูชาก็ดันเชื่อแกด้วยนะครับเอางี้ดีกว่าง่ายๆคนกัมพูชาลองไม่ให้เงินแกสินะอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกเนี่ยจะยังคงทำเพื่อคนเขมรอยู่หรือเปล่าจะยังคงสนับสนุนกุนขแมร์อยู่หรือเปล่าถ้าหากยังคงสนับสนุนกุนขแมร์อยู่เหมือนเดิมเนี่ยโอเคนั่นแหละถึงจะบอกว่าแสนจริตกุลสนับสนุนกุนขแมร์ของพวกเขาจริงๆแต่นี่คือสนับสนุนเฉพาะตอนที่ได้เงินไม่ใช่หรอถ้าหากเราสังเกตกันดูดีๆนะครับซึ่งในมุมนี้เนี่ยทำไมคนเขมรเขาคิดกันไม่ได้เลยนะก็สงสัยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะสนับสนุนให้เจ้าแสนจริตกุลแสดงละครฉากโตนี้ต่อไปหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกให้นะทราบด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนนิดหนึ่งนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ